ครับบ้านของน้อยนี่นะครับที่เขามีสารพัด ช่างไม้ช่างเอื้องมากมายนะครับสวนไม้งามนั้นท่านที่สนใจไม้งานการก่อสร้างก็ต้องไปที่สวนไม้งามสองนี่แหละครับ
เป็นโอ่ง เขารอบๆเลย วัดหุบตาอะไร
รายละคำเกม
ทำพระนคร
เป็นของไทยเนี่ย
ทำกุ้ง
เค็ม
ไปเดิน เดินชม ตอนนี้เราขึ้นไป สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ขึ้นไปนะคะทุกคน อุ้ยต้นตะบองเพชรเยอะมากเฮ้ยที่รัก เราจะขึ้นไหมขึ้นถึงไหม สวัสดีค่ะคือเดินแบบมาสุดๆเลยนะคะทุกคน มาดูธรรมชาติที่เขาสร้างมาสวยงามนะคะ สะอาดสะอ้าน คือคนอื่นเขานอนตากแอร์เย็นๆอ่ะส่วนฉันเดินตากแดดจ้ะ เป็นปลาแห้ง เข่าไม่ค่อยดีนะจ๊ะเพราะว่าตั้งแต่คบกันนางพาเดินแบบนี้ตลอดเลยจ้ะ สะอาดเลย ไปอีกห้าสิบเมตรทุกคน <laughs> แหมมาจับ ไป จนคู่นะลุง ลุงแข็งแรงกว่าอีก
ติดต่อพี่ป้อม
โอเคขอบคุณครับ
โนเหนื่อย ปาติเก้
It's beautiful inside. It's very beautiful.
รอข้างล่างนะจ๊ะ รอข้างล่างจ้า นี่เราไม่ได้ไปนะคะ เสร็จแล้ว <laughs> เราไม่ได้ ขึ้นนะ
Non, il va y avoir un autre truc.
เดี๋ยวเรานั่ง นั่งเรือกลับนะคะ เพราะว่าเดินไม่ไหวแล้ว
Je vais l'appeler déjà. Je... Derrière, mais le bateau il est quand?
เออ เรือมาส่งค่ะทุกคนลำละสองร้อยบาท เพราะว่าเราเดินขึ้นบนเขาไม่ไหวเราเหนื่อย ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาส่งถึงที่ บรรยากาศนะคะ ต้นตะบองเพชร เห็นไหมเก่งไหมเราเดินขึ้นมาเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวค่อยล้างขาไง เออ ติ๊กต็อก กลับแล้วค่ะทุกคน โอ้ยร้อนค่ะ มะพร้าว มีกะปิด้วยนะทุกคน มีเสื้อผ้าขายนะ เออเนี่ยเรามากินมะพร้าวปั่นนะจ้า น้ำหมดหลายขวดเลยมากเลย ร้อนสุดๆนะทุกคน เป็นอร่อย หอมสดชื่น มะนาวแพง
บางคนก็กินใส่มะพร้าวปั่น
หมอจับ เสร็จแล้วค่ะ กลับโรงแรมกัน คือร้อนมาก ถ้ำแก้ว เอาไหลลงมา ข้างนี้นะ ถ้ำแก้ว เอาไหลลงมา ข้างนี้นะ ถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศนะคะ ไป ร่มรื่น โอเคจ้ะจักรยานฟรี บรรยากาศโรงแรมนะคะ
อ๋อตรงนี้ก็ได้ค่ะ
สวย
ใกล้ๆ
เออ นี่ก็ได้เนาะ
ใกล้ทั้งคู่
อืม ชลิตกมาถึงลุยเลยจ้า
ยกไหมคะ
เออ ลืมกระเป๋าเราเนาะ ไม่เยอะ มาเอากระเป๋า สวยนะ นี่จ้า บรรยากาศโรงแรมนะคะ บรรยากาศนะคะ อุ้ย หอมกลิ่นหมากฝรั่ง <laughs> โอ้ยชื่นใจ
No staff in the hotel anymore.
โอเคนะ
Restaurant everything.
Okay.
ห้องน้ำ
Airport security อ่ะ
And
room เอฟ วัน ค่ะ
and you speak Wi-Fi?
สว่าเนี่ย เท่าคอนโดไหม เออบรรยากาศโรงแรมค่ะทุกคน โอ้ยลมเย็นสบายนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงเสริม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าห้องหนึ่งรวมแล้วก็ประมาณ สองพันแปดร้อย กว่านะคะ รวมค่าอาหารเช้าด้วยค่ะ ข้างบนก็จะเป็นดาดฟ้านะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ขึ้นไปทางไหน ไปข้างบน นั่งเล่นข้างนอกได้สบายจ้า โอ้ย ร้อน ร้อนจ้ะ พาไปดูข้างบน แบบร้อนๆ โอ้ย ร้อนค่ะ โอ้ย เลิศนะจ๊ะ หุยน่าทำบ้านแบบนี้มากเลย ข้างล่างก็เป็นสระน้ำนะคะ โอ้ย มองไม่เห็น โอ้ย ไม่ไหว ร้อนค่ะ มีซอยฟองเศสด้วยนะ ซอยฝรั่ง โอ้ย รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัดแล้วเนี่ย โดนแดด โดนอะไรด้วย ฝนจะตกอีก
นั่งด้านไหนดีคะ
ชมบรรยากาศ กินอิ่มแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตลาดต่อนะคะ ทำเวลามาวันเดียว ไป เอาจักรยานไปคืน เอ้ย ซื้อของเซเว่นมากินนะคะ มีปลาหมึกกับปลานี้นะคะ หืม กลับแล้วจ้า จะไปกินอาหารเช้านะคะทุกคน นี่นะคะ เราพักตรงนี้ ไป บรรยากาศยามเช้า อาหารเช้ากันนะคะทุกคน พาชมบรรยากาศ เอ้ย ลูกอะไรอะ กินที่เดิม บรรยากาศนะคะทุกคนไปนั่งสิ อาหารเช้านะคะทุกคน แตงโม อ๋อสับปะรดให้มาหน่อย
ตัดใจของไม้
กินน้ำสับปะรดกัน อ๋อ
Il faut que tu ailles dans les débugages de ta clé U S B, de la U S B. Tu vas dans les paramètres et dans il y a débugage U S B. Oui, tu vois, du
ข้าวผัดกัน